สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทาง หวย ฮานอยนะคะฮานอยสูตรมัดรวมเนาะงวดประจำวันที่ 18 มีนาคม 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลของวันที่ 17 กันก่อนนะคะ ผลของวันที่ 17 นะคะนอยเฉพาะกิจออก 766 ตารางเราตัวเด่น 6 มาเนาะตัวที่แอดทำเครื่องหมายไว้ให้นะคะ มากันเบิ้ลนะคะ 66 เข้ากันเบิ้ลนะคะ ส่วนล่าง 05 เนาะตารางเด่น 0 มานะคะ 05 แอดหลุดนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็พิเศษนะคะ 834 34 เข้าตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นด้วยเนาะ ส่วนล่าง 04 โอ้ย 04 แอดก็บ่มีเนาะพี่น้องจ๋าก็หลุดไปนะคะ ปกตินะคะ 440 4004 มาเด้งๆเลยนะคะ ส่วนล่าง 48 เนาะมี 49 มา 48 เด้อพี่น้องจ๋า ส่วน VIP เนาะ VIP 701 0 มาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า0มา 4 นอยเลยนะคะ ถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดก็จะได้ 4 นอยเลยนะคะ ส่วนล่าง VIP เนาะ66 นะคะ66 มาเด้งๆนะคะ พี่น้องจ๋า มาเด้งๆ เข้าไปที่ 3 นอยเนาะไม่มาเฉพาะนอยปกตินะคะ เฉพาะกิจเข้าบน 66 พิเศษเข้าบน 34 ตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ VIP เข้าล่าง 66 นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ มีพี่ๆขอมาเนาะอยากได้แบบมีชุด 3 ตัวอย่างเงี้ยแต่แอดก็จะทำสูตรเดิมตั้งแต่แอดทำแรกๆนะคะ ที่มีตาราง 6 ตัวเนาะสามารถจับ3 ตัวในตารางได้เนาะ แอดก็จับบนในนี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถจับ 3 ตัวได้เนาะก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าแอดคำนวณเนาะตัวเลขเกิดจากการคำนวณก็มีเข้าได้หลุดได้นะคะ มือใดหลุดกับยาวากันเด้อพี่น้องจ๋าอย่าฝ่าวนี้จากกันเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้นานๆนะคะ มาดูตัวเด่น ตัวเด่นแอดก็จะมี 9 เนาะ มี 5 มี 4 8 2 0 นะคะ ให้ 6 ตัวเนาะเผื่อใครจะจับ 3 ตัวในตารางนะคะ สูตรเดิมตั้งแต่แอดทำมาแรกๆเลยเนาะ มาดูตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ 95 นะ 54 82 84 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้สามารถจับเองในตารางกำลังวันนะคะ 3 ตัวก็เช่นกันเนาะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้นะคะ มี 20 42 29 85 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดกันเนาะสำหรับชุดกัน เดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ชุดกันก็จะมี 52 12 51 แล้วก็ 91 นะคะ ส่วนการเบิ้ลเนาะ การเบิ้ลก็จะมี 55 22 วันนี้ขอเพิ่มการเบิ้ลอีกคู่หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าการเบิ้ลเพิ่มมาคู่หนึ่งเนาะ มาดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับ ของวันที่ 18 นะคะ รวมทั้งหมด 4 นอยนะคะ ตัวเลขอาจจะหลายตัวหน่อยนะคะนำไปพิจารณาดูเนาะ เป็นคำนวณสูตรรวมเลยนะคะพี่น้องจ๋าแอดไม่ได้แยกเป็นนอยๆนะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมี 95 54 82 20 42มาดูชุดกันนะคะ ตัวที่แอดชอบก็จะมี 12 กับ 91 นะคะ ถ้าใครชื่นชอบเหมือนแอดก็จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ถ้าใครอยากได้ 3 ตัวสามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ จับเองเลยเด้อพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปนะคะแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ที่สำคัญนะคะ FC ที่มาใหม่เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงเนาะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ